มื้อนี้เพิ่นยายเตียนได้ลูกสาวมาซอยได้คุณหมอมาซอย จังบ่อืมจังบ่
ตั้ง
ลูกเขยหัวดี
อืม
เออ
หัวดีเนาะ
ลูกเขยนี่หัวดีอิหยังหนักๆปวดขี้ปวดเหี่ยวลัดโลดเออ
ตั้งอีหลี
เออลูกเขยหัวดีบ่ซั่นก็เฮ็ดงานหนักก็ถ่ายพ่อเฒ่าว่าจั่งใดก็เอ็น
ฮะ
มันว่ามันว่าจั่งก็มันมาถ่ายรูปปั๊บปั๊บมันก็หนี <laughs> เอออ้วนโอ้ทวนๆครับเมียผมเฮ็ดงานเก่งครับพี่น้องครับ
เนาะ
อืม
เก่งคักตัว
อืมคันให้ถือกล้องก็ย้านมือสั่นครับก็เลยต้อง
บ่เป็นหยังหรอกอ้ายข้อยสิพยายามถือ
<laughs> เออพอดีข้าวโพดใกล้สิได้ต้มแล้วครับก็ไปหาฟืนครับพอดีไม้มันตายอยู่แล้วอยู่ท้ายนาครับ อืมบุโอ้ยทางก็ไปยากเด้อบัดนี้ทางนี้โอ้ยอ่าไลฟ์สดจะได้คือจะมาสมบุกสมบันทางสวัสดิ์เด้อเออเออเออน้ำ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 
เลื่อยก็บ่เข้า
เขาก็เอาโดนที่เขาไปเอาไปได้กันวะเจ้าโอ้โอ้พี่น้องครับนี่ครับถ้าสิมาเอาฟืนถ่ายหน้าเนี่ยแหละคนเชียงหน้าเขาโอ้ยเอ็นคือมามาเลยตั้งพี่เอ็น
ฮะ
เอาตั้งพี่นะครับยายเตียนคนมันครับ อืมคุณ
มาเอาใหม่เด้อ
คุณเสียงหน้าหน้ากตาลเป็นอยู่คุณครับโอ้ยใจเอาขนาดต้นไม้มันล่มครับพี่น้องอืมไม้มันตายแล้วเอาฟืนไปต้มข้าวต้มโอ้ต้มข้าวโพดต้มข้าวต้มเพิ่นไปเพิ่น
โอ้ยโอ้ย
เขาก็จะว่าลูกเขยหัวดีเนาะลูกเขยเจ้าไอ้เตียน <laughs> ถือกล่อง
มามาแม่สิถือ
<laughs> ผู้เบิ่งยี่สิบกว่าคนหมดเลย <laughs> มาขายจะขายลูกเขยได้ไหมเจ้าจะขายลูกเขยได้เออเดี๋ยว
หัวดีหัวนั่งมาถือเลย
มาขายลูกเขยได้
เจ้าสิหัวขวม
ลูกเขยเจ้าก็ยังหัวดีแต่ยายเตียนมันถือกล้องให้เจ้าเนี่ย
บ่จะพลาดหรอกพี่น้องเฮ้ย
ทำงานหนักมันก็ปวดขี้ปวดเหี่ยวเออทำท่าปวดขี้แล้วนี้
ยากหรอกเดี๋ยว แม่บ่ต้องแล่นได้อนั่น
อืม
แบกนั่นให้แล้วๆเจ้าต้องแบกไป
หลังกล้องก็มีอยู่ครับพี่น้องครับ อันนี้ถ่ายเห็นวิธีครับเออว่าเฮ็ดจังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว้นยายเตียนนี่ยายเตียนคนมัน มันแข่งกับดองเพิ่นครับดองเพิ่นกับมันค่อยๆบางวันอยู่สุรินทร์
ดอกสะดิ้งกระเด็นอันนึง
เออ
เตรียมกระเด็นอันนึง
เออบู๊
แบกกัน
เออ
เอามาแล้วก็เป็นจั่งซี้นะ
อืม
มันก็น่าอยาก
เออ
เขาไม่อยากนะ
สวัสดีห้าสิบห้าท่านนะครับที่เบิ่งกันอยู่นี่ มันเป็นจังซี่พี่น้องอืมเพราะว่าข้าวโพดมันใกล้จะได้ต้มแล้วมันหาต่อหาฟืนอืมอาบุญอยู่เที่ยงหน้าครับเที่ยงหน้ายายเตียน ที่พักเศร้าเพิ่น มันมาหน้าตัวนี้ วันนี้ต้นไม้มันตายเพิ่นเลยเอา เอาฟืน
ยื่นไปไหว้พระต้ม
ไปไต่ต้มข้าวโพด
โคตรมันเลี้ยงไม่ได
อืม้
ฝนตกมาบ่ได้โหดข้าวโพด จังไว้
เออ
เอาไว้ก็เด้อ
เอาสรุปแล้วเจ้าสิมาเว้าหื้อให้ผมตัดหรือเจ้าสิตัด มันสิร้อยท่านน่ะเด้เขาสิหัวเราะข่อยได้ว่าลูกเขยเจ้าก็ยังปัญญาแท้
เจ้าสะหอบเดี๋ยวนี้สิเอาอีก
โอ้เออเอาพี่น้องครับผมมาถ่าหอบเด้อ บ่แม่นว่าลูกเขยหัวดีเด้ เออ
เลี้ยงขนาดเด้อพี่น้อง
โอ้ยไปตัดตกสระเลย
เนี่ยเปลี่ยนบ่อย่างย่างแม่มันใจไหมพี่น้องมึงลูกคุณน่ะ
นี่ครับมันติดขามไป
นี่แม่เฒ่าก็ต้องใส่หัวใส่ลูกเขยให้ลูกเขยแบก
เออแต่ว่าผู้แปลคือลูกเขยเลยครับวันนี้ โอ้ยพี่น้อง เอออันนี้สายนะเอา มันมีขืนพ่อให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่
เออ
ก็เลยไล่ส่วนให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละวิถี บ้านๆเฮาครับอืม หาฟืนหาหยังไว้ต้มข้าวโพดตัวครับเตรียมการ โอ้ย
มีใหม่ไว้ให้
ขอบคุณพี่น้องทั้งต่างแดนเด้อ ที่แวะมาให้กำลังใจ อืม
ลายอยู่ดอก
พี่น้องทั้งไทยพี่น้องทั้งลาวนำอืมเขามาเบิ่งมาให้กำลังใจ
ตัวนั้นเน่าบน
อะไร
อืม พ่อตัดกล่องไว้อยู่พุ่น
ไม่ ไม่บ่
แม่น
น่าจะได้อยู่
บ่ได้เบิ่งเนี่ย
อ่าไม่ที่เฮาเฮ็ดมาเฮ็ดหมางปีแรกน่ะ
แม่น
หมางปลาครับพี่น้องบางเทื่อเป็นขอนอยู่นะครับอืม
ลายอยู่เด้อพุ่น
ก็เอาบ่ได้เพราะว่ามันก็แห้งคนนะครับอืม
ต้องตัดตัวนั้นเหยาะเหยาะอัน
เฮ็ดทางใหม่นี่แม่
อืม
แหมบัดนี้
ย่างน้ำขอบ
ยานในขอบอืม
โอ้ยพุ่นน่ะไม้เฮากองอีเล่อยู่พุ่น
แม่นครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เออเออเอา ได้แท้ๆละ
อืมอันนี้ก็ อันเพิ่นเอาลงแล้วเนี่ย
มื้อนี้ขาบบ่ายเขามีแนวกินพิเศษพี่น้องเดี๋ยวสิไล่เบิ่งอยู่เออเมนูพิเศษอยู่มื้อนี้ บางบางวันเพิ่นเพิ่นได้หยังกับบางวันกินหยังกับ แม่
เมื่อวานกิน
หอยจูบบ่
เกลือขวด
เออ หอยจูบกับอันนั้น ครับอืม
ขัว
ก็กุ้ง
กุ้ง
เออตำส้มบักหุ่ง อืม ครับอืม
นี่แม่เอ็นนะสิกินหยังว่าเราบ่ได้กินคือหมู่เราเพิ่นได้อยาก
แล้วเส้นยังกินอยู่เลย
อ้อแล้วเอ็นคือกินแบบเก่า
อืม
กินมาบัด
เออเอา
คุณเรียนบ่ได้กินเทื่อ
ครับ กำลังเอาใหม่ครับพี่น้องครับอืม เอาใหม่ไปต้มข้าวโพด ขอบคุณสำหรับ กดไลค์ครับโอ้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาหมางทางก่อนไหมยังแม่ บ่ทางนี่นะทางเขายางไปนี่
ตัวนี้เอาไปได้เอาเลย
อืม มันยางไหนบ่ขอบทะขอบสระ อืมพี่น้อง
สถานการณ์ต้น อย่างน้ำหมกเด็บแมวเด้นี่พี่น้อง
ว้ายบักเล็บแมว
เขาเจ้าตัดลงเขาเจ้าเอาบ่ได้เนี่ย
เออ
แล้วเจ้าของก็อยากได้ไม้ก็เบื้องเข้ามาเนี่ยมันมีกับรถืเขา
อ ม
อืมสิได้ไม้บ่เอ็นนี่เลื่อยเจ้ามา เอาเลื่อยมาพี่จะไปเอานี่หลายลูก
มาพี่มาพี่มาพี่
เอาถุงไม้แม่น้ำนี่เด้อ
อืม
ตัดอันนี้หลายที่มาเอาที่พอดีเนี่ย
แม่น
คุณพ่อตัดไว้หุ่นกันหลายเติบบ่รู้ว่ามันเน่าบ่เน่ากล่องมันเน่าบ่เน่า
ไม่ ไม่ โอ้พี่ตาหักได้เนาะแต่ว่าหักบ่ได้
โอ้ยแข็งคักเลยพี่น้อง
อืม
แข็งคักเนี่ยแต่ว่าเลื่อยพวกน้อยนี่ น่ะ
อืมบ่ติงเลยว่ะ
อ้าวบ่ติงเลย
อืมไม่ตายต้นครับพี่น้อง
อืม ว่ามันไม่อัน ที่บ่แห้งมันแข็งแต่ว่ามันแข็งค่ะ
มันแห้งแห้ง เออ
นั่น
โอ้
ปวดปวด
แข็งปักๆเลยพี่น้อง
เออ
เอ้ยขึ้นว่ะ
เอาเลื่อยมาเอาเลื่อยมา
เอาเลยมาเด้อเด้อ
เอาเลื่อยมาเยอะเอ็นกับแม่ฮักแม่ตกน้ำเด้
อืม เขาก็จะได้ทำความสะอาดแถวๆนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวอาจจะเฮ็ดเป็นวิวถ่ายทำ ถ่ายละครให้พี่น้องเบิ่ง ปรับจังหน่อยวันนี้ เออ <laughs> ลูกสาวก็จมมาเลยบ่เขา <laughs> นี่วันนี้เฮ็ดทางมางามๆครับพี่น้องเฮ็ดละครเดี๋ยวนี้ก็สิเฮ็ดแพครับว่าเฮ็ดแพงามๆอืม แพไหลมาปุ๊บมาถ่ายละครอยู่นี่ครับ เฮ็ดนี่ล่ะวันนี้ อันนั้นก็เป็นบ่อนหนึ่งแล้ว ทั้งเทิงก็อีกบ่อนหนึ่ง เอ่อศูนย์รวม หมอลำมากก็สิไปพักทั้งเทิง คันทีมงานมาเฮ็ดกิจกรรมก็อาจจะทั้งเทิงครับบ่อนบ่อนนักตาลนี่ครับ อ่าสำหรับ วี ไอ พี ก็สิมาอยู่นี่ครับ อาจจะเฮ็ดอีกหลังหนึ่งอยู่แถวนี้ พวกอ่าก็พวกอยากปลีกวิเวกครับพี่น้องอืมเสร็จไปอยู่นี่อืมพวกครูบาอาจารย์พวกเพิ่นอยากอยู่มันเงียบๆเออมีความคิด บ่ต้องมีไฟเออ เฮ็ดเป็นเถียงให้เพิ่นครับ ขึ้นปานนี้ละ เออได้อยู่ดอกเสาหนึ่งประมาณนี้ครับพี่น้อง อืม มาโซ่หน้าโซ่ตาดูลูกสาวน่ะ มาทางนี้เลยเพิ่นว่า เตรียมการเตรียมงานเตรียมพื้นที่ ปรับพื้นที่ไปนำแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมไปนำ มวลอ่าวิถีชีวิตสลับความมวลความห้าไปพี่น้องครับ นั่นอันนี้มานี้ตามมาเลย มามามาถือกล่องเนี่ย อืม มาถือกล้องจะได้ไปทำงานครับอืม
มันสิเรียนลงหวย
มันบ่เตรียมมีดมาดีๆจะหน่อยเอาพี่น้องถาเบิ่งอยู่ว่าสิได้พอ
ที่ได้พอดอก
พอต้มบ่เออได้อยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าสิได้เป็นไงบ่เออสิเก่งบ่เก่งบ่มื้อนี้
อามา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 แม่สิเซอ
เอา
อามาพี่เอ็นเรื่อยมาแต่ว่า
เดี๋ยวมา
น้ำก็หลายใช่ปะอืมน้ำนี่
อ่าคุณ
เบิ่งเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่ง
เบิ่งเรื่อยเด้อ
เอาร้อยห้าสิบท่านเบิ่งอยู่นี่เอาแม่จัดการโชว์เลยเจ้าเพิ่นลูกสาวเพิ่นมาโอ้ยเขาอยู่แม่เอ้ยเอ้ยเขาอยู่แม่เขาแม่เอ้ยเอ้ย
เป็นใจอันน่ะเก่งบ่
อย่าว่าอย่าว่ากัดแขวใส่ลูกเขยเคยลูกเขย
เข้าดีแท้เลยนี่
เออเครียดให้ลูกเขยแล้วมันสิเลยเขาดีเลย
เข้าดีแท้
เครียดให้พ่อถอก็จะลงเออไม่บ่ลงเอิ้น
เออนี่มึงลงเด้
อืมอืมนี่ต่อเอาใส่กำลังนะคือกำลังลงผัวบ่ได้นะครับมันลงกับไม้นี่แหละ
ลงบอกว่าได้มันต้องทำไม
เอาเอาอืมไปต่ออยู่เบิ่งหลานนี่ผู้หนึงครับบ่ทันได้มาเดี๋ยวสิได้มาก็สิได้เข้าเฟรมอืม
เจ้าสิเจ้าสิเจ้ากระรอดเอามีด
เอาเข้ามาเอามามีดเอาหวัดดีจ้าผู้ท่านผู้ชมแน่ลูกสาวนั่น
สวัสดีค่ะ
อืมเออ
มาสิถือเอง
มาทีๆ <laughs> ว่าได้ดาวลูกเสือใส่หัวอยู่เออได้ครับพี่น้องครับกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆครับอืมโอ้
ลูกเขยมันก็จังซี่ล่ะ
เออมันเฮ็ดมัน
เลื่อยก็เลยเข้าจนว่ามือพุ่ง
<laughs> มื้อนี้เพิ่นเวียนบ่ายครับตอนสอบมันเลยช่วงสอบมันเลยว่างมามาซอยเวียกแม่เพิ่นอ่าเฮ็ดดีๆเฒ่าเฮ็ดดีๆอืมเฮ็ดแทนผัวจังซั่นล่ะตัวผัวก็เฮ็ดอย่างอื่นอยู่อืม
เสียงเป็นตาฟังอยู่
<laughs>
อย่าแค่เสียงเลย
อย่าเถียงอย่าเถียงกันใส่กล่องแม่ได้บ่ดิเออเออไม่ไม่ไม่ช่องไม้มันเถียงกันใส่กัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วไม่
ไม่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 แนวเลยมันเถียงกันใส่ช่องเฮาเด้อเออนะครับเพิ่น
น้องสีกล้องเห็นบ่
ลูกสาวกับแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกครับอืมเฮาก็อยากเฮ็ดซอยอยู่แต่ว่าคันหาเฮ็ดซอย
ผู้ใดสิถือกล้องบ่เป็นหยังก็เอาไปห้อยไว้กกไม้พู้นล่ะ
ผู้ถือกล้องบ่ได้ เพิ่นก็ว่าบ่มีคนเว้าให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เบิ่งเพิ่นว่าอืม
บ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยข่อยสิย่างไปอ่านให้เดี๋ยวข่อยอ่าน
ฮะ เพิ่นก็บ่คอมเมนต์เพิ่นก็เบิ่งซื่อๆก็ฟังเฮาบรรยายอยู่เพิ่นว่ามันสิแล้วบ่เนาะบักลูกเขยมันสิจบท่าได้เนาะโอ้นั่นๆๆๆๆเออเออเอาบ่ได้ใส่หัวใส่มือนี่นี่ๆใส่มือนี่เว้ามือถือนี่นะครับอืมบ่ได้ใส่หัวนะใส่มือถืออ๋อต้องต้องถอยใกล้ๆมาเมียเมียถือมีดครับอืมอืมเพราะว่ากันนะเมียถือมีดเนี่ยต้องเอาใกล้ๆ
เอาไปเลยมันดิ
เออจับไปครับเอา มื้อนี้ไปเจอ
เอาเลย
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อน โอ้ยลูกสาวกับพ่อลูกสาว
ไปซื้อไม่ได้เรื่อยนะ เบิ่งดูน่ะ
ซื้อใบไหมซื้อได้ไหม
ไอ้เรื่อยสิลงหวยเลยพี่น้อง อันละสามร้อยมึงเด้อมึงยาเด้อ
เออ เวียงแล้วนี่เนี่ยเว้ยไปไปงุ้มขวนคือยังเทวดาบ่
มันก็เป็นจังซั่นมีอันนี้
เอาเอาเอาเข้าไป
ยังซื้อไม่ได้อันนี้
ปวดเบ้ย
โอ้ แล้ว หือ ค่ะ เงิน ออกก่อนเงินออกก่อน
นี่เราก่อนสิซื้อเรือไฟฟ้าให้โอ้
เบิ่งไว้แล้ว
ห้าหกร้อยแม่อันน้อยๆนั่นน่ะ
อืมเบิ่งไว้แล้วครับพี่น้องอืม
ตัดได้ดิ
ใส่ทานน่ะ
เออ
เสียจิต
ใส่ฟาง กินหน่อย
ตัดไม้มันตัดไม้
ผู้ผู้เพิ่นเบิ่งก็ว่าอยู่คือกันเอ้าคือยังบ่ซื้อเรือไฟฟ้าเนาะพวกนั้นมันก็ค่อยคิดค่อยไปครับพี่น้องมันก็บ่บ่แม่นคนมี <laughs> เออบ่ได้มีปานใด ต้องต้องค่อยๆขยับครับพี่น้องอืม
ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง
ไปแล้วอืม
มีอยู่
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าลักไปแล้ว
ลักไปเลย <laughs> โอ้มันเคยมีครับเออผมซื้อไป สามพัน ตัวนั้นเขาลักไปแล้ว
อืมเขาเจ้าลักไปแล้ว
อยู่หนองบัวพุ่นน่ะจ้า
แต่พี่น้อง
นี่
ยามหน้าหลาย
อืม
เลื่อยวงเดียนได้ตัดไม้
เอาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละวิถีชาวบ้านเลื่อยจังไดเลื่อยแท้ๆเนี่ยเอา
โอ้ยไม่ใช่เตียนเลื่อยฮอดไม้ เฮ็ดเฮียนเป็นหุ่นเด้อ
เออแล้วหักกลัวกลัว
หาจั่งใด หยาบคือหยังนี่
อืม อืม
อืมเฮ็ดเลยเอ็ด
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืม
เฮ็ดเลยนะ
อืมหนีบเลยหนีบเลย เอาหนีบเลย อ๋อหักแล้วพี่น้องเออพี่น้องก็ซอยลุ้นกันอยู่ เอ้
ใส่รุ่นอยู่บ่โอ้ยมีกำลังใจเถอะเนาะ
ย อืมก็อยู่ในกันจนร้อยกว่าท่าน อืมเอา
ดึงออกมาได้จังซี่เอามาสิมา
ค่อยๆขยับโอ้ลากได้มั้งโอ้มันเป็นต้นสองต้นทับกันพี่น้อง
มาได้นี่อันใหญ่เนาะ หา
โอ้
คือตรงมันมันตัด
โอ้ ขอบคุณสำหรับท่านที่ยังรับชมสองร้อยกว่าท่านนะครับตอนนี้
เอาตัวนั้นก่อน
เอามาเลาะบายมันกันพี่น้อง อืมแต่ว่าลูกเคยหัวดีเด้อบ่ได้กระดา มาเซลยายเตียนยายเตียนคอยเบิ่งช่องเจ้าลูกเคยเจ้าก็ยังหัวดีแท้อะไรว่าเนี่ย อืม
หัวดีอยู่หัวบ่แตก
<laughs> จะน้อยกับหัวแตกเมียมันถือมีดอยู่ตรงที่
เดี๋ยวเอ็นแม่อยู่ตัดนี่ เอาหนึ่ง
อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แวะมาเบิ่งครับอืม ให้ช่องยายเตียนผ่านเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ เออดันดันซอยเพิ่น ให้มันผ่านให้มันมีรายได้ อืม
สี่แล้วจังสี่เดียวจังสี่เดียวมันก็น่าจะยังหยังให้เขาหลาย
อืม เออเออเออนั่นเออนั่นเออน่ะ มันแม่นศูนย์ให้ให้ลูกเคยได้
เห็นว่า
ขาดเลย
นี่ครับคอยไปครับพี่น้องครับ มาดันช่องเพิ่นให้ผ่านเร็วๆเด้อมื้อนี้
เรื่องดัน
เออมื้อนี้มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่บ่มีไลฟ์สดเนาะแม่เนาะโอ้มีไลฟ์สดของแม่เบิ่มอยู่ แต่ว่าอาจจะไปเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นคือกันครับ อาจว่าท่านข้อมวลความซื่นข้อมวลความซื่นนี่มื้ออื่นครับ มื้ออื่นก็สิจัดให้ไลฟ์สดคือกันแม่น มื้อหมอแคน หมอพิณอิเล็กโทนครับมื้ออื่นไปยาม ทางบ้านค้อครับพี่น้องอืม โอ้ เอา ตอนนี้ลูกเขยก็บ่ไหวคือกันครับยืนเบิ่งลายกันเมื่อยครับนั่งครับ นั่งฝอยแล้วตอนนี้ นั่งฝอย <laughs> เนี่ยเมียเนี่ยเราเนี่ยอีกนะพี่น้อง เมียเนี่ยเราเนี่ยอีกอยู่ ฮะ
แบตจะบ่เบิดง่ายติ
โอ้ยผมข่อยเสียบอยู่นี่ <laughs> ก็เตรียม ก็เตรียมแบตมาอยู่ <laughs> เลยได้เบิดมือมื้อนี้
โทรศัพท์มันสิฮ้อน
<laughs> โทรศัพท์เออคันโทรศัพท์ฮอดก็เข้าโฮม
บ่ปวดแขนบ่จะซื้อโทรศัพท์บ่ค่อยซื้อให้กัน
<laughs> โอ้ยโทรศัพท์มันบ่หนักปานนั้นดอกข้อยบ่ปวดแขนดอก เออ โอ้โอ้คือยังแข็งแรงนะครับแม่เฒ่าผมแหมเหยียบไส้บ่นี่ โอ้โห ปัวเลย <laughs> โอ้ย
โอ้ยมันบ่มี
ถุงมือข่อยย่าน
อืม
คนตกลุก
มีถุงมือในกับไข่เว้ย
อืมถุงมือกล่องขยะอยู่
มาแบบฟ้าวๆ อืมกองอยู่เถียงแหละครับ
อืมกล่องอยู่เถียงพุ่น
อืม มาฮอดป่าก็จังฮู้ว่าเอาเจ้าคือจังบ่เอามาว่าซั่นบอกพวกโอ้ยข้อยก็อยากเอามาอยู่ดอก อืม
อืม อืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขาเจ้า
เอาเอา เดี๋ยวจั่งใดคาบเที่ยง เมนูมื้อนี้มีหยังกะ <laughs> เฒ่า
อืม
เมนูมื้อนี้หยัง
ตำบักหุ่ง
<laughs>
ต้มหอยตัวให้ว่าให้กินน้ำหมูอยู่แหม
โอ้มีมีพิเศษบ่
โอ้ย
เห็นว่าไปตลาดมา
ตลาดได้หยัง
อิหยังวะ
ไปตลาดมาได้ได้ได้บักม่วงสุกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พอแต่มาถึงเรือนเท่านั้นแหละ จากกลับไปเหมาเข่งว่าซั่น อืม
หวานหวาน
มันหวานแซ่บโอ้ยเดี๋ยว
โลละสิบห้าบาท
โลละสิบห้าบาทแม่นอยู่ขอนแก่นครับอืมอยู่สิบห้าบาท
ลูกบักใหญ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่งครับตอนเวลาคาบเที่ยงเวลาตอนนี้มาเอาฟืนมัน ให้มันได้จัก
สิได้อยู่ดอกพี่น้องได้หลายอยู่ดอกขึ้น
เตาสองเตาเฮ้ย โพดอืม
ก็มี
บุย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  ข่อยฮู้ว่ามันร้อนข่อยก็สิเข้าห่มพี่น้อง อ่าแม่เฒ่ากับลูกเพิ่นก็เฮ็ดงานเป็นอยู่ครับผมก็บ่ต้อง อันนั้นปานใด ก็เว้าซื่อๆก็ได้ให้พี่น้องเบิ่ง
หัก
Hello my Rose โอ้ ยังมาอะไรนะ I mean to my road ภาษาอังกฤษเพิ่นว่า Hello Hello พี่น้อง
ปริญญา ปริญญาอย่างดีเลยพี่น้องเด้อ
คำมาคำก็บ่ได้เด้ครับพี่น้อง <laughs> ปริญญาหยังบ่ได้บ่ได้บ่ได้เรียนเอกภาษาอังกฤษมาเนาะ
อันนี้ว่าเป็นบ่ได้ไปปริญญาเด้อเนี่ย
เออมันมันเพิ่นหาทางออก
โอ้ยน้ำ
ฮัลโหลเอ่อ my friend นะครับ ตอนนี้อยู่อยู่ขอนแก่น เอาเอาฟืนฟืนภาษาอังกฤษว่าจะได้ปะฮะ
ไปทางนั้น
เอาฟืนไปไปต้มข้าวโพดเขาเอิ้นว่าจะได้ข้าวโพดเนี่ยยังเอ็นภาษาอังกฤษป๊อปคอร์น <laughs> อูแต่ป๊อปคอร์น <laughs>
ข้าวโพดคือข้าวโพด
บ่มาสิไป
แปลดิกชันนารี
ทำเฮ็ดให้เรียนว่ายังเอาไปเฮ็ดหยัง อืม
เพิ่นเป็นแก่
แม่นครับ
นี่นะ
อืม
เอาไม่เอา
แก่อยู่
รบัตเฟรนอืม
ตกกะห้าข่อยบาดเจ็บเด่น
อ๋อเจ็ดปีบาดเจ็บให้หยังจะไปโรงพยาบาลเลย
เออ
งานโรงพยาบาลเลย
เออเจ้าก็ได้สวัสดิการแล้วบุ้ยปลัวปลัวมาพี่น้องรุ่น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 เพิ่นไปเอาหยังนั่น
ได้จนบ่ล่ะ
เออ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 อืมเอาเอ็นโชว์ดู
โอ้ย
ตอนนี้ผู้เบิ่งอยู่สองร้อยกว่าท่าน
หนามมึงดิน่ะ
หัวหน้าบริเมียวอ่า เรียกว่าอะไรแคท <laughs> มันต้องให้หมอลำแบงมาแปลหมอลำแบงเก่งภาษาอังกฤษ
โอ
อืม้
ยเงือดไหล
อืม
เงือด
เงินหยัง
เงือดจนตัวปริญญานี่บ่เปลี่ยน
โอ้แปลบ่ได้บ่ได้แปลเป็นเออเพิ่นแม่นปริญญาเอกภาษาอังกฤษเนาะ
ยายอันนั้นเป็นยายอัน
บู๊ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเมียครับ
ยายมี ยายมีบ่ได้ได้เรียนเรียนจบแค่บันมหก
อะไร แม่เสี่ยวอ่ะ
บ่ยายเอ็นยายอันมี
โอ้น้องเมย์
เออน้องเมย์
น้องเมย์น้องเมย์น้องสาว
หลานหลาน
อันหลาน
เออหลานสาวบ่ได้เบิด
เอ่อลูกพี่ลูกน้องกันลูกน้าอืม
เออ บ่ได้เบิด
เออเขาเก่งดิ
เออ
เขาได้เรียนเขาเขาอืม
โอ้โอ้
ส่วนโอ้
โอ้
อืดอืดอะไรเท้าอะไรเท้าปาดขอยลุ้นน้ำเจ้าอยู่
โอ้ยอย่าว่าดู
ขอยลุ้นน้ำเจ้าอยู่เลยนี่ผู้เบิ่งตั้งสองร้อยคนขอยลุ้นแล้วเขาฮึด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 นี่นะครับพี่น้องครับเมียผมเมียผม
เนาะ
เขาบอกว่ายังก็เบิ่งเบิ่งเมียเนี่ยอย่าหาผู้งามมาผู้เฮ็ดเวียกเขาบอกอืมมึงไปหาเมียยังอยู่ในป่าเนี่ยนี่แหละมันได้ใส่แบบนี้แหละครับพี่น้องครับเมียในป่าเนี่ย
อืม โอ้เอาเมียใน
สาวเผือกได้เปิด
อันมันส้มหรือแม่นหยังก่อ
ต้นเลยดา
เอาบ่